สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เดี๋ยวฝนจะพาไปอ่าฟาร์มนะคะพี่น้อง มื้อนี้จะพาไปซื้อของอยู่ฟาร์มนะคะ พอดีว่าบรรยากาศดีจ้ะมื้อนี้ฝนก็เลยอ่าเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะถนนหนทางบ้านเขาเป็นคือบ้านเฮาบ่นะคะพี่น้อง ก็จะเป็นบรรยากาศอ่าตอน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะคะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะที่ฝนขับรถออกมาจากบ้านนะคะพี่น้อง ต้นไม้กะ <laughs> ใบหยังก็ไปหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เนี่ยค่ะถนนหนทางบ้านเขาเป็นคือบ้านเฮาบ่เนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ เนี่ยค่ะเป็นทิวภูเขาเป็นอ่าต้นไม้ที่ไร้ใบคือเก่าจ้ะพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ก็จะบ่เห็นใบต้นไม้เลย <laughs> ถนนหนทางก็ฝนมักค่ะฝนมักอ่ามาซื้อของอยู่ฟาร์มค่ะพี่น้อง เพราะว่าพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนานาจั่งซี้แหมจ้า จั่งเนื้อหมู เนื้อวัว แล้วก็เนื้อไก่จั่งซี้แหมจ้า ฝนจะมักมาซื้ออยู่ฟาร์มมากกว่าที่จะไปซื้ออยู่ห้างเนาะค่ะพี่น้องจ้า ห้างเขารวยแล้วล่ะ <laughs> ก็เลยจะมาอุดหนุนอยู่ฟาร์มเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะบรรยากาศอ่าประเทศนี้ส่วนมากก็จะเป็นทิวเขาประมาณเนี้ยค่ะ หม้องที่ฝนอยู่ก็จะเป็นทางเหนือเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ขับรถมาจากบ้านประมาณสี่สิบห้านาทีค่ะ ก็จะเป็นฟาร์มอีกเมืองนึงเนาะค่ะพี่น้อง ฝนก็เลยอ่าถ่ายบรรยากาศมาฝากเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ มักตรงก้อนหินค่ะพี่น้อง เขามาเรียงกันเป็นกำแพงไว้ดีดี แล้วก็จะมีแกะ มีแกะตามอ่าเขาตามถนนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศที่ฝนมัก ฝนก็เลยอ่าจะมักมาซื้อของอยู่ฟาร์มเนาะค่ะ เพราะว่าขับรถไปเราก็จะบ่เบื่อ ก็จะได้เบิ่งธรรมชาติไปนำเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ <laughs> อากาศดีค่ะ ฝนก็เลยอยากมาไอ้แชร์ให้ทางบ้านเบิ่งนำเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะถนนหนทางของทางอังกฤษเป็นจั่งซี้เนาะ คือบ้านเราบ่ บ้านเราเป็นจั่งใดจั่งซี้แหมจ้า เนี่ยค่ะ อากาศดีค่ะมื้อนี้ อากาศประมาณอ่าแปดองศาค่ะพี่น้องจ้านี่ก็จะมาฮอดบ้านฟาร์มแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็นถนนที่ฝนเลี้ยวเข้ามาเนาะค่ะ เบิ่งต้นไม้ <laughs> อยู่ในโคกในป่าปานใดเขาก็มาตัดกำแพงต้นไม้ให้มันเป็นอ่าเป็นระเบียบเรียบร้อยดีดีค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ทางเข้ามาก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ บรรยากาศ <laughs> อ่า เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ในในจักหน่อยนะคะพี่น้อง เพราะว่าเขามีการเลี้ยงสัตว์เนาะ ก็จะอยู่ห่างตัวเมืองไปอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้ะ เห็นบ่ค่ะ นั่นล่ะค่ะบ้านฟาร์ม นี่จ้ะ ก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนาะค่ะพี่น้อง เลี้ยงหมู เลี้ยงวัว เลี้ยง อ่า เป็ด เลี้ยงไก่เนาะค่ะพี่น้อง คือกันล่ะค่ะกับบ้านเราจ้ะ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะไปจั่งซี้จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถึงแล้วจ้ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นฟาร์มที่ฝนมาประจำเลยนะคะพี่น้อง มาทุกเดือนเลยจ้ะ หมูน้อย <laughs> มาฟาร์มก็ดีอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ได้เบิ่งหมู <laughs> ได้เบิ่งสัตว์ต่างๆ เบิ่งหมูน้อยตัวนี้ <laughs> แนมคน <laughs> เป็นตาฮักไปอีกแบบนะจ้ะพี่น้องจ้า หมูน้อยก็เลยกินนมแม่ <laughs> เนี่ยค่ะ พอได้เบิ่งสัตว์เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะเจริญหูเจริญตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้อง <laughs> จ้ะ เนี่ยค่ะฝนก็เก็บบรรยากาศมาฝากเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ
Hello, little goat.
Hello goat.
Hello, little goat. <laughs> You're silly, aren't you? You're silly girl.
อ๋อ รอยังชื่อ
Milk, the, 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 the milk for the milk, ain't it? For the milk, ain't it? Huh? Right.
นี่ฝนก็กลับมาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องจ้า ไปฟาร์มมาจ้ามื้อนี้อึ๊บเดี๋ยวได้ ได้ของมาหลายอยู่จ้าก็ได้นมมาจ้านม นมวัว ก็ได้นมมาจ้ะพี่น้อง นม ได้นมวัวมาสองกระป๋อง สองอ่าแกลลอนนะคะ แล้วก็ชีสจ้ะ ชีสละมั้ง แล้วก็ถุงนี้ก็จะมี นี่จ้ะ <laughs> oxtail จ้ะ หางวัวจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ หางวัว แล้วก็ได้เป็ดมาจ้ะ เป็ด แล้วก็ได้ไก่จ้ะพี่น้อง ไก่ก็อ่าหมูบดจ้ะพี่น้อง หมูบด pork mince นะคะสองถุงถุงหนึ่งนี่ก็จะเป็นอ่าอหย่างเนี่ยอ๋อ เป็นเนื้อวัวจ้ะ เนื้อวัวบดจ้ะพี่น้อง เนื้อวัวเขาตับเขาบดมาแล้ว แล้วก็ไก่อีกตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง แล้วก็อ่าเนื้องัวจ้ะพี่น้อง เนื้อวัว ชิ้นใหญ่มาก หมดจักบาท หมดอ่าไปเก้าสิบสอง เก้าสิบสองจุดหกสามปอนด์จ้ะพี่น้อง ฝนไปไอ้ทุกเดือนนะคะพี่น้อง ไปฟาร์มทุกเดือนจ้ะฝนก็จะมาไปซื้ออยู่ฟาร์ม พายุลูกเห็บตกจ้าพี่น้องจ้า เบิ่ง <laughs> บรรยากาศ แปรปรวนแรงจ้าดีอยู่จ้าที่ฝนมาฮอดบ้านก่อนนะคะพี่น้องคะอ่าฝนก็จะมาไอเตรียมเทียนนะคะพี่น้องจ้ะบรรยากาศชื้นๆแบบนี้ก็จะมาเฮ็ดเทียน ได้จุดเทียนก็จะอ่ารู้สึกผ่อนคลายค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นเมเมล็ดกาแฟนะคะพี่น้อง เมล็ดกาแฟอันนี้ฝนคั่วไว้แล้วนะคะพี่น้องคะกลิ่นหอมหอมจ้ะจ้ะจุดเทียนลงไปจ้ะพี่น้อง อืมกลิ่นหอมมากๆจ้ะฝนก็จะมาเตรียมโต๊ะอาหารนะคะพี่น้องจ้า
By seven A M, a red warning comes in across the country. Do head to b b c dot co dot U K forward slash news.
Rail travel tomorrow, and National Highways say if you have to use the motorways, keep to a low speed. Winds in excess of sixty miles per hour are expected in some parts of the region.
Person.
Judy Hobson, B B C World Weather Tonight.
Person. <laughs> Which one? Where are you sitting, Tilak?
Andy, thanks very much indeed for talking to us. We're, we're grateful to you for your time. I'm always quite conscious when we talk about storms, and since
Do you want to sit here or there?
Them, they're very much on the radar, quite literally and
Here.
Me?
metaphorically as well.
You.
Me.
Is there a danger of this being overplayed?
Me. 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 Me.
นี่นี่นี่
Me.
So this, this storm is a Storm. It will bring damaging and dangerous winds.
Big storm tonight, another one.
โอเค
And it is important to take note of the forecast and the warnings uh, regarding storm Eunice.
สวัสดีจ้า พี่น้องมากิน ข้าวแลงนำกันจ้า <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม แน่
I know we've
Hello, everybody.
Hello everybody. <laughs> สปาเกตตีจ้าพี่น้อง มีบักพริกพร้อมจานเนี่ยอืม
Mm.
เผ็ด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  nice แซ่บบ่
Yeah,
You have to say แซ่บอยู่
You,
แซ่บอยู่
W, yeah,
Yes.
no.
อืม Yeah, very cheap but very tasty.
Mm, yeah.
เป็นเมนูที่ประหยัดมาก แต่ว่า
Very cheap. Very cheap, yeah.
แซ่บแซ่บแฮงพี่น้องอืม
Mm.
อืม
I would say,
What?
I would say sixty baht.
Sixty บาท
Yeah, sixty baht, yeah.
<laughs>
Mm. One pound fifty.
อันนี้ว่าประมาณเมนูนี่ประมาณหกสิบบาทจ้าอยู่นี่ <laughs> แต่ว่าแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องฝนมากิน
Yeah. Sorry.
เป็นนั่นสปาเกตตีที่แซ่บมาก
Simple. Yeah.
Yeah, simple, very simple. เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่าแซ่บแซ่บอืมอืม What's wrong with connection? โทรทัศน์
Mm.
โทรทัศน์ดับ มันดับออกจากอืมสัญญาณหาย
To Durham by the end of the day.
อือฮึ
Well, that's the situation in County Durham.
ฝนตก จ้าพี่น้อง ฝนตกแฮงแฮง
The moment, and that that um,
ทั้งฝน ตกทั้งลม
that power from that jet stream is then pumped into that low pressure and translates into those really strong winds that we are expecting tomorrow.
หนาว ออกไป ไสก็ยาก
Annie, we're really grateful to you. Thank you very much for talking to us, and uh, wish you all the best uh, tomorrow. You're further south than us, so you're, you're gonna get it before us. So uh, we're very grateful to you for your time. Annie Shuttlewood there uh, from the Met Office, of course, goes without saying. Stay with us because uh, Owain will be.
ไปซื้อของมาหมดมื้อเลย
Conviction was finally overturned in April last year.
ทั้ง ฝนตก
He spoke about the impact the ordeal has had on his daughter.
ของ ขาดซื้อของมาไว้
I mean, she was eight when this started, and she's twenty-two now.
ไปเฮ็ดแนวกิน
So the whole of her childhood, really, formative years, Through a tunnel, you know, during the, the tunnelling of the
อืม อ๋อก็กินเร็วเดี๋ยว เพิ่นเนี่ย
Surprisingly, she's been very good, uh, but I know, I know most of them actually.
ใกล้หมด แล้ว
Today's inquiry also heard evidence from Mohammed Amir, who ran two branches in Bolton.
ดูพากัน หิวข้าว
As you know, the building survived largely unscathed, and once in,
Mm.
the Germans spared them because the landmark marks were a navigational aid. However, some new documents have recently been discovered which challenge that theory, as Lindsay Prosser now reports.
พากันหิวข้าวก็เลย อั่น
The port of Liverpool was heavily bombed during the Second World War.
เฮ็ดเมนูง่ายง่าย กิน
Targets.
The urban myth that has survived for years, I suppose, is that the Three Graces, because of their distinctive shape, were left alone by the Germans, either
Mm. Oh no.
โอ
because animals didn't like the look of them
้
Enjoyed that.
or because they were in
Mm, tasty stuff.
Danke.
um, shape to identify
Mm.
Warning uh, for gales and
targets.
เอาอิ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง
storms and for coastal overtopping as well.
มากิน ข้าวให้เบิ่งซื่อๆดอกจ้ามื้อนี้
Now, looking at the forecast for tomorrow, we get rid of that heavy spell of rain, but we're joined by further very heavy blustery showers.
มาอั่น นั่งเป็นหมู่ ซื่อๆจ้า เอาหวัดดีท่านผู้ชมนะ หวัดดีท่านผู้ชมนะ Say goodbye
Some of these turning wintry, and then the winds will really
Okay.
ลาไป ก่อนนะจ้า
start to ramp up as we head
Bye.
สวัสดี ค่ะ
through the day.
ฝันดีจ้า
Bye.
ทุกคนบ๊ายบา
These are the kind of general wind
ย
Bye.
speeds, you know, thirty-five, forty miles per hour.
<laughs>
That doesn't uh, seem too over the top, but the wind gusts may very well be or will be. We could see gusts of uh, sixty, seventy, possibly eighty miles per hour.
What?
Along the coast, we'll see stronger gusts as well.
Hey. You take whatever you want tomorrow.
And the problem over the next couple of days is after Storm Eunice leaves us, we're still left with further unsettled conditions as we head
I
Enjoy, love.
through Saturday.
Yeah.
Again, some rain, sleet, maybe some snow,
Hi Inchi.
and another very windy day as we
Mm, it's nice, yeah.
Look.
look towards Sunday.
Yeah, coffee beans. Yeah.
Now, next week, it looks like things may just sort of calm down a bit.
Mm. Smell good.
In fact, temperatures may even rise a tiny bit, but it's nothing very exciting.
เอาเอานี่ไว้ นี่แล้วเนาะคุณ
But short term,
เอาอยากกิน
yes, very unsettled weather. Those strong winds are going to be damaging over the next twenty-four hours.
ขนม
So really stay open radio, all the latest uh, reports, and
Come on,
ขนมขนมขนม
we'll keep you posted. Right.
Yes, it's a really important point, actually, isn't it? Especially during the morning rush hour and everything else. Local